ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมได้ทำการประมวลภาพนะครับ ไม่ใช่คลิปอัดสด ไม่ใช่คลิปไลฟ์สดอะไรต่างๆนะครับ เป็นประมวลภาพให้ชมนะครับ ผมมีที่อยู่ที่บางปะม้าหนึ่งแปลงนะครับ บางปะม้าก็ใกล้ๆกรุงเทพนะฮะ มาเส้นสามสี่ศูนย์ก็ เจ็ดสิบแปดสิบ กิโลก็ถึงแล้วนะครับ สามสิบ อ่า สามสี่ศูนย์ บางบัวทองนะครับ อ่า แปลงนี้มีพื้นที่หกไร่ครึ่ง โฉนดสองใบคุดแดงนะฮะ หกไร่ครึ่งนะครับ ขายอยู่ยกแปลงเนี่ย สี่ล้านห้านะครับ ห่างจากถนนเส้นสามสี่ศูนย์เส้นหลักเราเลยนะ ประมาณสักห้าร้อยเมตรลงมาเนี่ยก็ถึงแปลงเราเลยนะครับ อยู่กลางชุมชนนะครับ อยู่ในชุมชนเลย อยู่ใกล้วัด ใกล้โรงเรียนนะครับ ใกล้ศูนย์ราชการนะครับ ใกล้การไฟฟ้า ใกล้อะไรเยอะแยะไปหมดเลยที่เป็นความเจริญใกล้ตลาดอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้แปลงเนี้ยติดน้ำสองฝั่งด้านข้างอ่ะ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยติดบ่อน้ำขนาดใหญ่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยติดคลองส่งน้ำ คลองน้ำเลยอ่ะนะฮะ เป็นแม่น้ำย่อยๆเล็กๆ แต่เขาเรียกว่าคลอง คลองน้ำนะครับ ตรงกลางเนี่ยเป็นพื้นที่ทำสวน มีบ่อน้ำในที่ด้วยแล้วกันนะครับ มีบ้านหลังเล็กๆนะฮะ แต่สภาพก็ไม่ได้โอเคนะครับ ถนนหน้ากว้างเนี่ยประมาณสักร้อยกว่าเมตรนะครับ แปลงเนี้ยรวมแล้วนะฮะ มันเป็นแปลงผืนยาว แต่ขนาดถนนเนี่ยร้อยกว่าเมตร ด้านกว้างเนี่ยประมาณสัก ห้าสิบกว่าเมตรด้านหนึ่งอะนะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะแหลมนิด แหลมแหลมนิดนึงนะครับไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมจะผืนผ้าซะทีเดียวนะครับ ต้องลองมาชมครับ ทำสวนได้ ปลูกบ้านได้ เป็นที่ถมแล้วนะฮะ ที่สูงนะครับ มีศาลากลางน้ำอย่างที่บอก แต่ช่วงนี้น้ำอาจจะแห้งๆนิดนึงนะครับ น้ำไฟผ่านหน้าที่อยู่แล้วนะครับ ข้อเสียๆที่ผมมองนะ มันอยู่ใกล้วัดนะครับ มองไปในเห็นวัด ถ้าคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบ แต่ถ้าคนชอบก็คือเป็นสิ่งที่ดีซะอีกนะครับ ห่างจากโรงเรียนประมาณสัก สองร้อยเมตรนะครับ มองเห็นเลยนะครับเห็นเส้นสามสี่ศูนย์เลยนะฮะ ที่บอกว่าห้าร้อยเมตร ถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากมีที่ทำสวน มีที่ปลูกบ้านเยอะๆนะครับ ติดแหล่งน้ำ ติดถนน ติดความเจริญ ก็ลองมาดูแปลงนี้ที่บางปะมานะครับ สนใจก็ สอบถามผมได้ แอดไลน์ผมเลยเนี่ยฮะ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า นะครับ เป็นทั้งเบอร์ไลน์ เป็นทั้งเบอร์โทรของผม บอยเศรษฐีนคราชนะครับผมทำคลิปเต็มแล้วนะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าท่านใดสนใจอยากชมบรรยากาศคลิปเต็มๆก็แอดไลน์ผมนะครับ เดี๋ยวผมส่งคลิปเต็มให้ทางไลน์ จะได้ไปชมว่าเออมันน่าสนใจไหม มันเหมาะกับเราไหม หรือมันไม่เหมาะเสียเวลาไปดูหรือเปล่า ถ้าไปดูแล้วจะได้ไปดูแปลงอื่น แปลงนี้จะได้ไม่ต้องสนใจ ก็ลองแอดไลน์ผมดูนะครับ ธรรมชาติห้อมล้อมนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ถ้าท่านใดสนใจลองติดต่อผมนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเรามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเห็นหลายท่านบอกว่าอยากได้ที่ใกล้ๆกรุงเทพ อยากได้ใกล้ตัวเมือง เดินทางไม่ไกล อยู่ใกล้ธรรมชาติ อยู่ใกล้แหล่งน้ำนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนไม่เปี่ยวนะครับ ลองชมดูแล้วกันนะครับ อ่ะผมบอยเศรษฐีนคราชขอขอบพระคุณมาก แล้วมาพบกันครับ สวัสดีครับ